แพรรี่ ไพรวัลย์ ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กไพรวัลย์ วรรณบุตรระบุว่า ยกฟ้องอีกหนึ่งคดี ทุกคนคะเช้านี้ดิฉันได้รับแจ้งข่าวดีจากทนายสาวของดิฉันว่า คดีที่สองที่ทนายธรรมราชรับมอบอำนาจจากครูบาไก่ให้ฟ้องดิฉันต่อศาลจังหวัดขอนแก่น หลังจากที่ก่อนหน้านี้ก็ได้ยื่นฟ้องดิฉันต่อศาลจังหวัดพลไปแล้ว ไม่ว่าจะในความผิดฐานหมิ่นประมาทโดยการโฆษณาที่เรียกค่าเสียหายเป็นจำนวนเงินถึงหนึ่งล้านบาท ในความผิดฐานใส่ความคณะสงฆ์ตามพรบคณะสงฆ์พศ สองพันห้าร้อยห้า และในความผิดฐานละเมิดข้อมูลส่วนบุคคล ตามพระราชบัญญัติคุ้มครองข้อมูลส่วนบุคคล พศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นัดฟังคำสั่งวันนี้ศาลมีคำสั่งยกฟ้องในชั้นไต่สวนมูลฟ้องอีกเช่นเคย ทุกคนคะ พระพุทธเจ้าตรัสไว้ชัดว่านิโอคันนะเหนิโอเคหานหังปกคันนะเหปกโคหานหังพึงแขมผู้ที่ควรข่มพึงชมผู้ที่ควรต้องชมพระวินัยบัญญัติไว้ก็เพื่อใช้กำราบภิกษุที่ก้ายหยาบและเพื่อความอยู่สำราญของภิกษุผู้มีศีลเป็นที่รักดิฉันอยากฝากไว้นะคะว่าเป็นพระเมื่อบวชเข้าไปในพระศาสนาแล้วต้องมีลัทธิธรรมคือมีความละอายใจแม้ในความผิดเพียงเล็กน้อยต้องเคารพยำเกรงในพระวินัยบัญญัติต้องมีคำสอนและวัดปฏิบัติอันเป็นแบบอย่างของสาธุชนในฐานะของผู้ที่เลี้ยงชีพด้วยก้อนข้าวของคนอื่นเป็นพระเมื่อถูกชาวบ้านติติงทั้งในสิ่งที่เป็นโทษและเป็นประโยชน์ก็ควรรับฟังนะคะต้องเป็นบัณฑิตที่เห็นคำชี้นำเหมือนเห็นขุมทรัพย์เงินทองใครก็ตามที่คิดว่าฟ้องร้องดิฉันแล้วจะทำให้ดิฉันหยุดการทำหน้าที่ของพุทธบริษัทซึ่งจำต้องหวงแหนและพิทักษ์รักษาพระศาสนธรรมเอาไว้คุณคิดผิดค่ะขอบคุณทนายมีนและทนายพี่อ้อมทนายสาวสุดสวยทั้งสองของดิฉันมากนะคะสำหรับการทำหน้าที่เพื่อต่อสู้ในทางกดีในครั้งที่สองนี้ปลสำหรับคดีที่ได้ไปกล่าวโทษดิฉันต่อพนักงานสอบสวนสภ.เมืองฉะเชิงเทราจนปัจจุบันนี้ดิฉันก็ยังไม่เคยได้รับหมายเรียกให้ไปรับทราบข้อกล่าวหาเลยนะคะแต่เห็นไปโพสต์ลงเฟซบุ๊กเมื่อวานว่าสำนวนไปอยู่ที่พนักงานอัยการแล้วมันก็แปลกๆอยู่นะคะเป็นถึงทนายความแค่กระบวนการสอบสวนของพนักงานสอบสวนคดีแค่นี้ยังไม่ทราบเลยหรอคะ